ครับผม ป๊อกแล้วครับป๊อกแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาแนะนำ เครื่องมือสแกนโลหะนะครับผมครับเครื่องมือที่ผมใช้ในการล่าสมบัตินะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผมเป็น เครื่องตรวจจับโลหะนะครับผม เป็นตรวจจับโลหะใต้ดินนะครับผม ก็ ไม่ว่าจะเป็นพวกสิ่งของมีค่าไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองเป็นเหล็ก ตะกั่วพระ ต่างๆพวกนี้ก็คือมันสามารถตรวจจับได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็เราก็มาเดินงานโรงเรียนนะครับผม ก็ เดี๋ยวผลงานเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ก็ไปติดตามดูกันนะครับผม ไปครับผม นี่ครับผม Q30 กับ A1 Max วันนี้ เดินสนามโรงเรียนนะครับผมเป็นสนามที่2ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผม ค่า ID ประมาณ 49-50 ครับผม เดี๋ยวมารุ้นกัน คืออะไร <laughs> นี่ครับ รอยวอกเกิล <laughs> เอาเครื่องมาวางพิงก็ตกข้างกันเนี่ยเจอพอดีเลยครับนี่เมื่อกี้หลุมนี่อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ ครับผม จริงๆเหรียญก็อยู่ไม่ลึกนะครับเพราะดินมันแข็ง ดินอยู่นี่ค่อนข้างแข็งเลยแหละ นี่ครับ เหรียญ5ครับผม ไม่ต้องเสือบ
โอ้โหจับไม่ได้ มันขามปั๊บเลย แป๊บเดียวหาย
อันนี้เหรียญบาทครับอยู่ข้างเหรียญ5เลยนี่ ครับ ครับผม เหรียญบาท อันนี้ลุ้นครับลุ้นว่าจะเป็นเหรียญ2 บาทหรือเหรียญ10หรือจะเป็นขยะ <laughs> อ่ะลุ้นกันครับผม ผมยังไม่เจอเหรียญ10นะครับวันนี้ เจอแต่เหรียญ5กับเหรียญ2 บาทโอ้ยตกใจเสียเดือน โอ้ย เป็นแหวนตาไก่ครับผม หรือเม็ดกระดุมอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ตื้นนะครับตรงนี้เลย จิ้มบับโดนบับเลย
เหม็น เหม็นเป๊ะเป๊ะ
อุ้ย โอ้ สนามโรงเรียนนี่ไม่ไหว <laughs> ต้องใช้ตัวช่วย เอาไปไหนแล้ว โอ้นี่ <laughs> ขึ้นมาแล้วครับนี่เหรียญ5ครับ
รู้เลย
ฮะ
กินปุ๊บบอกเลย
โรงเรียนนี้เหรียญ5เยอะครับ <laughs> มีแต่เหรียญ5ขอรอ5สักองค์ก็แล้วกัน <laughs> อันนู้นก็เจอแล้วครับหนู นี่เป็นค่าเหรียญ10นะครับผม ไม่เหรียญ10ก็เหรียญ2 บาทอะ โอ้เหรียญ2 บาทครับผม ตามที่คิดเลย อันนู้น เอวันแม็กครับผม เจอพระแล้วมั้งเนี่ยนะ <laughs> ตรงนี้เหรียญบาทครับผม อันนี้เหรียญบาท
ม่วนในการความที่ยังไหว
เฮ้ยอะไรวะ มอค่าเหรียญบาททำไมมันใหญ่ยัง โอ้เหรียญบาทนะครับ จะเจออะไร ขอพิกัด ไม่ดัง อ๋อนี่ครับ เหรียญ5ครับผม อันนี้เป็นค่าไม่เหรียญ2 บาทก็เหรียญ10อะครับผม สักทีเหอะ ครับผม ท่านผู้ชม ป๊อกแล้วครับป๊อกแล้วครับ ลุ้นครับผม จะหมูหรือจ่าก็งานนี้แหละครับลุ้นครับ เก็บไว้ก่อนครับผม ขอให้ป๊อกครับ อันนี้ค่าเหรียญ5นะครับผม ตรงนี้มันดีหน่อยมันขุดง่าย เฮ้ยเนี่ย มาแล้วครับเหรียญ5โอ้นี่ก็เดินรอบครับกลางสนามยังไม่ได้เดินเลยครับเนี่ย ร้อน โอ้ ครับผมเหรียญ10 ก็เดี๋ยวมาดูผลงานของQ30 กับ A1 Max นะครับผม ก็ตัว A1 Max ก่อน A1 Max ตัวนี้เป็นขยะนะครับผม
แยกออกมาแล้ว นี่
ตัวนี้เป็นขยะล้วนๆนะครับ
ขวดพร้อมแล้ว
เดี๋ยวมีอะไรมั่งครับของมีค่า เดี๋ยวเอามานับเลยนะครับตัวนั้นเป็นของ A1 Max เดี๋ยวมาดู Q30 ครับผม Q30 ผมไม่แยกนะครับขยะกับเงิน
จบ
อ่ะเดี๋ยวมานับเลย เดี๋ยวนี้ขยะ คือผมเก็บออกให้หมดนะครับขุดได้อะไรที่เป็นขยะก็เอาออกหมดครับ
8
ทองเยอะนะครับนี่ เจอแต่ทองทั้งนั้นเลยครับนี่
ห้องวอลเกิล กับอะไรวอลเกิลกับเข็มขัด
รู้อะไรครับนี่ คงไม่ใช่ตะกรุดเลยมั้งครับนี่
เนี่ยเหรียญ5 18 เหรียญ
ตะกรุดหลวงพ่อเสือหรือเปล่านี่ หรือหลวงพ่อเพ็ญ
นี่
ฮะ
2 บาท บาทหนึ่ง25 ตังค์
อันนี้ผลงานของ
แหวนหนึ่งวง
Q30 มีแหวนหนึ่งวงนะครับผม
แมวตัวหนึ่ง
กับพระอาจารย์แมว กับพระอาจารย์ลี เหรียญ5เท่าไหร่นะ
18
18 เหรียญกับเหรียญ10 เว้ย
7 เหรียญ
ก็รวมเป็นเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
140ประมาณ140
เดี๋ยวมาดูผลงานตัวนี้ของ A1 Max นะครับผม 140 กับแหวนหนึ่งวง
อันนี้เท่าไหร่บ้าง
เจ้า ดูของ Q30 นะครับผมเหรียญ10 1 2 3 4 ของ
อ๋อ 90
Q30 นะครับเป็นเงิน239 บาท กับแหวนหนึ่งวงแล้วก็ เป็น
140พอดี200
240เป็นเงิน240กับเหรียญหลวงคูณกับแหวนหนึ่งวงนะครับแต่จะแหวนอะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนะครับผม ส่วนA1 Max
165 บาท
165 บาทนะครับผม
25 สตางค์เอาหนึ่งแมว
ก็ อันนี้อะไรไม่รู้ครับนี่
แมวคนละตัว
อ๋อแมวที่ของอยู่ของกูใช่ไหม นี่แหละที่กูว่าได้ กับได้แมวคนละตัวครับ แมวปีศาจ ก็เดี๋ยว ยังไงก็ฝากติดตามนะครับผม ก็ ฝากกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เราก็จะมีผลงานใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ ฮะ
บอกตังค์ใส่ตังค์บอกไก่ยุบมา400
ครูครับ กลับแล้วครับผมขอบคุณครับ พอดีก็ขยะเอาออกมาเยอะอยู่ครับ <laughs> ครับผมก็เดินไม่ทั่วแล้วครับ เดินมันร้อนนะครับกลับก่อนครับผม ครับขอบคุณครับผม